สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นองค์กรที่ผลิตและพัฒนากำลังคนอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนของประเทศและภาคเอกชน การศึกษาระบบทวิภาคี เป็นการจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน กับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องการจัดหลักสูตร การเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยผู้เรียนใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช 2552 2556 2561 และในปีพุทธศักราช 2562 วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้รับโล่ทองคำสถานศึกษารางวัลพระราชทาน วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2540 โดยมีเนื้อที่ 50 ไร่ 3 งาน ตั้งอยู่ที่เลขที่ 53 หมู่ 2 ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง การบริหารจัดการวิทยาลัยเป็นไปตามปรัชญาคือ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี คณะผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ดร.ไพฑูรย์ สังสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการ นายวิเชียร ยตโคตร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียน นักศึกษา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางวัชรี ปักศิลป์ รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ผลิตกำลังคนเข้าสู่ตลาดแรงงานในระดับประเทศและระดับสากล วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองมียอดนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น 567 ราย เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ได้เปิดทำการเรียนการสอนแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง ภายใต้โครงการยกระดับการจัดการอาชีวศึกษา การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน โดยวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้รวบรวมผลการดำเนินงาน การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ดังต่อไปนี้ ข้อมูลการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีของสถานศึกษา 1.1 ภูมิหลังหรือความเป็นมาของการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีของสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้จัดการศึกษาระบบทวิภาคีครั้งแรกในปีการศึกษา 2556 ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง โดยแผนกวิชาช่างยนต์เป็นแผนกแรกที่ได้จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และต่อมาได้ขยายการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เข้าไปในแผนกวิชาต่างๆ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาไฟฟ้า แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก แผนกวิชาการบัญชี ปีการศึกษา 2563 นำโดยผู้อำนวยการ
ดร.ไพฑูรย์ สังสวัสดิ์
ได้เปิดการเรียนการสอนประเภทวิชาอุตสาหกรรม แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรทวิภาคี ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส กับบริษัทครีเอทแมคคาทรอนิกส์ จำกัด วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน 1.2 จำนวนสาขาวิชาที่จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีในปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 2 สาขา ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างกลโรงงาน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน 7 สาขาวิชา ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ 1.3 วิธีการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีในสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้วางแผนการฝึกร่วมกับสถานประกอบการและแยกย่อยออกมาเป็น 3 รูปแบบดังต่อไปนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม เฉพาะในแผนกวิชาช่างกลโรงงาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยให้ผู้เรียนในปีที่ 1 เรียนตามปกติ แต่ในปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 2 และปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม เฉพาะในแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยในปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ศึกษาในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ศึกษาในสถานศึกษา ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 และปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ทุกแผนกวิชาจัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยในปีที่ 1 ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ และในการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ในสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้เปิดโอกาสต่อยอดการศึกษา โดยจัดทำหลักสูตรต่อเนื่อง ระดับ ปวส ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ให้เป็นทางเลือกในการศึกษาของนักเรียนนักศึกษา อีกทั้งได้ร่วมมือกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ รับรองคุณวุฒิวิชาชีพในสาขางาน และจัดทำแฟ้มสะสมงานอิเล็กทรอนิกส์ e-portfolio 1.4 วิธีการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 1. ประชุมและวางแผนการดำเนินงานการส่งนักเรียนนักศึกษาออกฝึกงาน 2. แต่งตั้งครูนิเทศและจัดตารางนิเทศในสถานประกอบการ 3. ปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาก่อนออกฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 4. จัดการเรียนการสอนและส่งตัวนักเรียนนักศึกษาออกฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 5. ครูออกนิเทศนักเรียนนักศึกษาฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 6. จัดกิจกรรมลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการ 7. ประเมินผลนักเรียนนักศึกษาฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 8. ปัจฉิมนิเทศการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 1.5 กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 1. จัดโครงการปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาก่อนออกฝึกอาชีพ 2. จัดทำสัญญาการฝึกประสบการณ์วิชาชีพร่วมกับสถานประกอบการ ผู้ปกครองและสถานศึกษา 3. แต่งตั้งครูนิเทศประจำแผนกวิชา จัดทำตารางการนิเทศติดตามผู้ฝึกอาชีพ 4. ประชุมครูประจำวิชาการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 5. โครงการลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการ และจัดทำหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ 6. โครงการกลับมารายงานความก้าวหน้าการฝึกอาชีพ 7. โครงการฝึกอบรมครูนิเทศสถานศึกษา และครูฝึกในสถานประกอบการ 8. โครงการประชุมสัมมนานักเรียนนักศึกษาหลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1.6 กิจกรรมพัฒนาครูผู้สอนหรือครูนิเทศ 1. แต่งตั้งครูนิเทศประจำแผนกวิชา 2. โครงการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการ 3. โครงการเขียนแผนการฝึกอาชีพในสถานประกอบการแต่ละแผนกวิชา 4. โครงการฝึกอบรมครูนิเทศและครูฝึกในสถานประกอบการ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองจึงเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ช่วยกันผลักดันสนับสนุนการจัดการอาชีวศึกษา จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ร่วมมือร่วมพลังกับองค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็งทรงพลังของอาชีวศึกษา ฝีมือชน คนสร้างชาติ เพื่อนำพาประเทศชาติสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป